วันที่ 2-4 กรกฎาคม โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง การประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ระดับอาชีวศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ และทักษะการจัดทำรายงานให้แก่บุคลากรผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพการศึกษา ให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและได้มาตรฐาน โดยได้รับเกียรติจากนายอภินันท์ก้อนมณีและนางสาวชัยทยานามเชียงใต้ จากวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่น ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในการอบรมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมชั้น 3 อาคารเรียนรวมและปฏิบัติการวิชาชีพ วันที่ 3 กรกฎาคม พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2568 ยอขันวันทาบูชาครู เพื่อให้นักศึกษาได้แสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นการศึกษา โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์เยาวระรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น เป็นประธานในพิธี นำคณาจารย์และนักศึกษาจากทุกคณะร่วมกันประกอบพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ ห้องประชุมนวราชมงคลอาคาร 50 ปีเทคนิคไทย เยอรมันขอนแก่น วันที่ 4 กรกฎาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาประจำปี 2568 เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนา และปลูกฝังจิตสำนึกในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้แก่นักศึกษา โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรัชชินพลอยคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐยากัมพานนท์ผู้ช่วยอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และตัวแทนนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เข้าร่วมกิจกรรมและร่วมถวายเทียนพรรษาแด่พระภิกษุสงฆ์และรับฟังโอวาทพร้อมรับพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ณ วัดสิริธรรมิกาวาสตำบลโคกศรี อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วันที่ 16 กรกฎาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรัชชินพลอยคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร บุคลากร และนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันครบรอบวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 73 พรรษา จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี ณ ศูนย์การศึกษาโคกศรีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่น เพื่อแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และร่วมสร้างพื้นที่สีเขียวเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น อีกทั้งสร้างความผูกพันอันดีระหว่างมหาวิทยาลัย ชุมชน และหน่วยงานท้องถิ่น วันที่ 18 กรกฎาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนจากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่น ในโอกาสเดินทางมาเข้าร่วมเรียนรู้ทักษะวิชาชีพ ณ ห้องปฏิบัติการของคณะ โดยกิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทางวิชาการที่มุ่งส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา และพัฒนาศักยภาพด้านอาชีพให้แก่นักเรียนผู้พิการทางการได้ยิน โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ร่วมให้การต้อนรับและถ่ายทอดความรู้และแนะนำการปฏิบัติอย่างใกล้ชิด ซึ่งประกอบด้วย 3 วิชาหลักได้แก่วิชาช่างไม้ วิชาเขียนแบบเบื้องต้น และวิชาหมอบ้าน วันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมจัดการอบรมหลักสูตร การซ่อมบำรุงยานยนต์ไฟฟ้า ภายใต้โครงการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนในการเป็นผู้ประกอบการหรือประกอบอาชีพอิสระ โดยมีคณาจารย์ผู้สอนจากสถาบันต่างๆ เป็นผู้เข้ารับการอบรม เพื่อนำความรู้และทักษะที่ได้รับไปถ่ายทอดแก่นักศึกษาในสถาบันของตนเองต่อไป และได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรประกอบด้วยอาจารย์ดร.นฤเบศ คำมงคล หัวหน้าสาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และคุณทัชพงศ์บุตรโคตรร่วมบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ ณ ศูนย์เรียนรู้ยานยนต์ไฟฟ้าคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม วันที่ 23 กรกฎาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมรับการตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายในเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อประเมินและพัฒนาการบริหารจัดการองค์กรในภาพรวมของคณะที่ครอบคลุมเกณฑ์สำคัญต่างๆ และได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประกอบด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นวลชวีแสงชัย ประธานคณะกรรมการ อาจารย์ดร.นริศราพาลุสุข กรรมการ และดร.ภาวนากิติวิมลชัย กรรมการและเลขานุการ ร่วมให้การประเมินในครั้งนี้ โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร ร่วมให้การต้อนรับคณะกรรมการ และรับการตรวจประเมินในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมชั้น 3 อาคารเรียนรวมและปฏิบัติการวิชาชีพ วันที่ 25 กรกฎาคม พิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อแสดงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายพระพรชัยมงคลแด่พระองค์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์เยาวระ รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา พร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมนราธิเบศรชั้น 5 อาคารเรียนรวมและปฏิบัติการวิชาชีพ โดยภายในพิธีประกอบด้วยพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 10 รูป พิธีถวายเครื่องราชสักการะและถวายราชสดุดี พิธีพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และพิธีลงนามถวายพระพร วันที่ 25 กรกฎาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยการรับบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อส่งมอบให้กับประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งปัจจุบันพักพิงอยู่ที่ศูนย์อพยพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ วันที่ 30 กรกฎาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม โดยสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม จัดกิจกรรมการประกวดทูตความดีราชมงคลขอนแก่น ณ ห้องประชุมนราธิเบศรชั้น 5 อาคารเรียนรวมและปฏิบัติการวิชาชีพ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคัดเลือกนักศึกษาที่มีบุคลิกภาพโดดเด่น มีความสามารถและเพียบพร้อมด้วยคุณธรรม จริยธรรม เพื่อเป็นตัวแทนของคณะในการทำกิจกรรมต่างๆ และเผยแพร่ค่านิยมที่ดีของคณะและมหาวิทยาลัย โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิรัชชินพลอย คณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมอย่างล้นหลาม และได้รับเกียรติจากคุณวุฒิพงษ์ลีโคตร นายแพทย์สุวัฒน์ชองรำ และคุณสาริยามองชียอน ร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินในครั้งนี้ วันที่ 31 กรกฎาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมพิธีถวายเทียนพรรษาประจำปี 2568 ณ วัดสิริธรรมิกาวาส บ้านโคกศรี ตำบลโคกศรี อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนา อีกทั้งแสดงให้เห็นถึงความร่วมมืออันดีระหว่างสถาบันการศึกษา และหน่วยงานท้องถิ่นในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย